เอ้ยมันต้องเขย่าก่อนอ๋อ ยังไม่เปิดหรอก ดูครับ ตุง ตุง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  กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง ArmCh นะทุกคนวันนี้ผมก็ทำการอดข้าว 24 ชั่วโมงเพื่อกินขนมในเซเว่นนะทุกคน EP 1 ผมก็จะทำ EP ต่อไปนะทุกคนถ้าทุกคนชอบนะ ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยละกันกดด้วย ไม่ใช่ดูอย่างเดียวไม่กดนะร้องไห้เลยเดี๋ยว นี่ครับผมก็ได้ทำการซื้อขนมโปเตโต้มาทุกคนถ้าผมพูดอะไรผิดต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็เป็นขนมแบบสีแดงๆพวกนี้นะเขาไม่ได้จ่ายแต่กูแบบให้เขาเต็มที่อะ วางตรงนี้แล้วกันอ่ะดู ขนมรสนี้นะทุกคนก็เป็นมันสำปะหลังทอดกรอบนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะทำการแกะเลยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะแกะแบบดังๆให้ดูนะไม้มันอยู่ตรงนี้เห็นปะเห็นไม้ไหมก็จะทำการเปิดทีเล็กทีน้อยแล้วกัน เฮ้ยมันต้องเขย่าก่อนอ๋อ ยังไม่เปิดหรอก ดูครับ ตุง ตุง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  บ้าละบ้าละมาเปิดเลยดีกว่านะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ไม้อยู่ตรงนี้นะก็แบบจะได้ยินเสียงในการเปิดนะทุกคน เฮ้ย เปิดปิดได้อะทุกคนโคตรเจ๋ง เฮ้ยหอมว่ะ เฮ้ยหอมว่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะหมดเลยแล้วกันนะ ดูโดน เต็มกระอุบเลยอะไม่มีลมเลยอะทุกคน นะ ชิ้นแรกครับชิ้นแรก ผมว่าน่าจะมีไม่เกิน50ชิ้นหรอมั้ง ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะแต่ก็น่าจะถึงนะ ก็เก็บไว้ได้นานนะทุกคนนะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กูนี่หว่า เดี๋ยว ต่อครับทุกคนเมื่อกี้พื้นที่มันเต็มนะผมก็ไปทำการล้างแคสล้างอะไรมันก็ไม่รู้ว่าแม่งโคตร เดี๋ยวมันหน้าแม่งเลยกำลังอร่อยเลย อดข้าว24ชั่วโมงเพื่อมากินสิ่งนี้ มันออกเค็มๆนะทุกคน ดู นี่สัก 2-3 ชิ้นเลยเนี่ย2ชิ้นนะทุกคน <laughs> เอาเรื่องกันนะ อันนี้กระป๋องละ20 บาทนะผมซื้อมาจากในเซเว่นนะ ผมเดินซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็เข้าไปในซอยนิดหนึ่งนะทุกคนแล้วก็จะเจอนะ มันเป็นสีทองนะครับแบบออร่ามันมีแบบนั่นอ่ะ มันมีประมาณ20กล่องนะทุกคน20กระป๋องนะทุกคนแบบไม่มีใครเอามานะมันเพื่อล้อผมนะทุกคนแม่งอย่างเอาอะ บอกเลยคลิปนี้ไม่มีสาระนะทุกคน ถ้าขนมวันนี้จะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็สามารถจะเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะผมจะตั้งแม่งไว้ข้างหลังเต็มๆเลย เนี่ยอ่ะกูวางให้เต็มๆเลยอ่ะ เจ้าลุงหนวดนะครับทุกคนเนี่ย ผมเรียกว่าไอ้หนวดแล้วกัน บอกเลย เยอะมาก ดูความกรอบ แล้วกูซื้อมาแบบนี้นะครับแล้วกูจะเก็บยังไงวะ ปิดฝาเหรอ ปิดยังไงอะ ทิ้งไป อร่อยจริงว่ะทุกคน อ๋อได้ยินไหมล่ะโอ้โห ขนมแบบโคตรอร่อย เหมือนเขาเป็นสปอนเซอร์กูเลยนะแต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กูนะตอนช่องกูไม่ดังไอ้เหี้ย เขาไม่ดังอ่ะ ความฟิน เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะถ้าใครอยากให้ผมซื้อขนมอะไรในเซเว่นกินอีกก็ต้องคอมเมนต์ไว้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ มากินให้ดู บ๊ายบาย ก่อนจะลา กดไลค์ด้วย